สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ต้นนะฮะ Motorbike and Travel นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพวกเรานะฮะ วันนี้ ผมจะมาพูดถึงรถคันใหม่ที่กำลังจะได้มานะเพื่อนๆ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ วันพฤหัสนี้นะครับ ผมจะไปเอา Suzuki Burgman 650 มานะครับสำหรับการขับขี่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ไปได้เป็นมือสองจากแถวชุมพรนะครับ ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก แล้วก็สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือ เดี๋ยวจะบินไปที่ชุมพร แล้วก็ขี่กลับมา แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะเอาไปเทสที่ภูทับเบิก <laughs> ก็คือหลังจากขี่รถกลับมาจากชุมพรถึงระยอง 700 โลนะครับ เย็นวันศุกร์ผมก็จะออกเที่ยวเลย เทสเลยนะครับ คืนแรกเนี่ย เดี๋ยวรอแฟนเลิกงานประมาณสัก 4-5 โมงก็จะขับจากระยองเนี่ยไปนอนที่แถวลพบุรีนะครับ จะไปเขาพญาเนินธงไปกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เช้าวันเสาร์เนี่ยจะขี่จากลพบุรีไปภูทับเบิกนะครับ จะไปเทสทางดำ 100% ขึ้นเนินเขาขึ้นเนินชันนะครับ กับ Suzuki Burgman 650 ตื่นเต้นมากเลยเพื่อนๆรถที่ได้นะครับก็เป็นสีดำเดี๋ยวผมใส่รูปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีกล่องท้ายมาให้แล้วนะครับ เป็นปี 2019 นะครับ เลขไมล์วิ่งไปหมื่นต้นๆเองนะครับ เรื่องราคาขออุบไว้ก่อน ได้มา 200,000 กว่าๆนี่แหละนะครับ ขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับ ตื่นเต้นมาก ก็จะเป็นรถทางดำที่มาประจำการนะครับสำหรับพาแฟนขี่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับ ถ้าทริปไหนที่แฟนไปด้วย แล้วก็เป็นทางดำล้วนเนี่ย ผมก็จะเอา Suzuki Burgman 650 ไปนะครับ แต่ว่าทริปไหนถ้าผมไปคนเดียว เน้นลุย เน้น Adventure เนี่ย ผมก็จะเอา Tenere 700 ไปนะครับ ก็ คันเดียว ขี่ทุกแนวไม่จบจริงๆนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า Tenere 700 ถ้าเอามาขี่เดินทางดำเนี่ย ถ้าแฟนไปด้วยเนี่ย ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว มันปวดตูดนะครับ แต่ถ้าเราไปคนเดียวเนี่ย สนุกเลย อ่ะ กลับมาที่เจ้า Burgman ดีกว่า ผมตื่นเต้นมากเลย กำลังจะได้แล้ว เดี๋ยวพฤหัสนี้จะ บินไปเอารถละ แล้วเดี๋ยวก็ ขี่ทางไกล 3-4 วันติด แล้วก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนๆฟังว่า คุ้มค่าไหมกับการที่ ซื้อเพิ่มอีกคันนึง แล้วก็เอาไว้ขี่ทางดำโดยเฉพาะนะครับ ที่สำคัญผม จะเอาไว้ขี่ไปทำงานด้วย <laughs> ผมจะขี่ไปทำงานเข้าเมืองนะครับ จากรามอินทราเข้าไปทำงานที่บางซื่อนะครับ จะใช้ขี่ไปทำงานทุกวัน ขี่ผ่านเมืองรถติดๆ แล้วเดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เล่าความรู้สึกดีกว่า จากที่ไปลองมาว่าทำไมสุดท้ายถึงตัดสินใจซื้อ Burgman 650 นะครับ ด้วยความที่ เป็นรถที่นั่งสบายมาก นั่งสบายสุดๆ มันโซฟาเคลื่อนที่จริงๆ คือ ประมาณ เทียบเท่า ความสบายนะ คือไม่เอาแบบเรื่องเทคโนโลยีหรือสเปค เอาเรื่องความสบายแบบ feeling เราอะ คนขี่อะเทียบเท่า Goldwing เลย ผมรู้สึกว่าไม่ต่างเลย มีจุดที่เด่นกว่าก็คือสามารถยืดขาได้ ในขณะที่ Goldwing ไม่สามารถยืดขาได้นะครับ แต่ว่าคนซ้อนเนี่ยก็สบายในระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับ Goldwing นะ Goldwing นี่มันเบาะมันรองรับสรีระคนซ้อนมากๆ แต่ต้องเป็นตัวเก่านะ ตัวใหม่ไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเก่านี่แบบโอ้โหเบาะนี่แบบ ยกให้เป็นแบบ First Class โรงแรมหรู แต่ Burgman เนี่ยก็สบายในระดับหนึ่งนะครับ เบาะรองนั่ง กว้างนะครับ แล้วก็มีที่พิงหลัง เดี๋ยวผมว่าจะเอาที่พิงหลังไป modify นะ เป็นแบบเหมือนเบาะเบอร์เหมือนเบาะ Goldwing เลย เดี๋ยวลองหาร้านทำดูก่อน ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค เป็นรถที่นั่งสบายครับ นั่งสบายมากๆ ทั้งคนขี่คนซ้อน เดี๋ยวจะเอามาลองเดินทางไกลดู แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า พอเดินทางไกลจริงๆแล้วเป็นยังไงนะ แต่ผมเคยขี่ฟอร์ซ่ากลับมาจาก101ถึงกรุงเทพก็ รู้สึกประทับใจกับท่าทางการขี่แบบยืดขาของ เจ้ารถ scooter ต่างๆนะครับ ข้อที่2ที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกซื้อก็คือ เรื่องของเกียร์ CVT ที่มันสามารถที่จะปรับโหมดเป็น manual ได้ auto ได้นะครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่ารถ scooter เนี่ย มันมีจุดที่ต้องระวังก็คือตอนลงเขา ตอนลงเขาเนี่ยมันไม่มี engine brake เหมือนรถมีเกียร์ ถ้าคนที่ทักษะการขี่ scooter ไม่แข็งพอเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันไหลลงไปเลย เพราะว่า คลัตช์มันไม่จับมีเพื่อนๆพวกเราคนหนึ่งเข้ามาบอกผมแล้วว่าทำไมตอนขี่ scooter ลงเขาเนี่ยถึงต้องคอยบิด คันเร่งไว้นะครับ ก็คือบิดคันเร่งไว้เพื่อให้คลัตช์มันจับครับ ถ้าคลัตช์มันไม่จับเนี่ยมันจะเหมือนเราลงเกียร์ว่างเลย เหมือนเราปล่อยเกียร์ว่างของรถมีเกียร์ลงเลย ซึ่งอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบิดคันเร่งไว้ให้คลัตช์มันจับประกอบไปกับการ เบรกหน้ากับเบรกหลังควบคู่กันไปนะครับ โอเค สิ่งที่ชอบข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการที่เกียร์มันสามารถปรับ manual ได้นะครับ มันเป็นเกียร์ CVT ที่สามารถปรับ manual ได้เลย เข้าเกียร์เองได้เลยนะครับ หรือจะ เปิดโหมดออโต้ ให้มันทำงานไปตามปกติก็ได้นะครับ เรียกว่า ตอบโจทย์ในเรื่องการเดินทางขึ้นเขาลงห้วยมากๆนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือผมว่า พละกำลังมันก็เพียงพอนะ พละกำลังมันเพียงพอไม่ได้แบบ อืดจนเกินไปไม่ได้แบบเหนื่อยจนตามตัวใหญ่ไม่ทัน ผมยังไม่เคยลองขี่กับตัวใหญ่นะ แต่ว่า ผม ตอนสมัยผมขี่ GS อ่ะมีพี่ในกลุ่มก็ขี่ Burgman ซึ่งผมก็เห็นว่า 140 160 เนี่ย หายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงไปได้แน่นอน ข้อที่ 4 ผมค่อนข้างเชื่อมั่นในแบรนด์ Suzuki เรื่องความทนทานนะ ผมศึกษามาแล้วว่าค่าดูแลรักษาเนี่ย มันค่อนข้างถูกกว่า tmax 560 อยู่นะครับ มัน เรื่องของการดูแลสายพานทุกๆ 20,000 โลของ tmax เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมกังวลเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ของเจ้า Burgman เนี่ย มันไม่ต้องเปลี่ยน สายพาน ตัว สายพานขับทุกๆ 20,000 โล นะครับ แต่ว่าก็มีจุดที่กังวลเหมือนกันก็คือสายพาน DCT เอ้ยสายพาน CVT ไม่ใช่ DCT สายพาน CVT ที่ จริงๆแล้วเมื่อก่อนน่ะตอนที่เป็น Skywave อ่ะศูนย์รับประกันแสนโลนะ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าลดต้นทุนหรือยังไงนะครับเขาปรับเปลี่ยนวัสดุไปแล้วก็ เขาไม่ได้รับประกันแล้วไม่ได้รับประกันแสนโลเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่มีอายุ ที่แน่นอนคือหลายๆคนบางคนก็ 6-7 หมื่นโลก็ยังไม่ขาด บางคน 20,000 โลก็ขาดแล้วนะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวก็ต้องมา คอยตรวจเช็คดูคอยระวังอีกทีหนึ่งนะครับ ค่าเปลี่ยนเนี่ยก็สายพานอยู่ราวๆ 9,000 นะครับ รวมค่าลงค่าแรงด้วยก็ประมาณ 15,000 นะครับ แต่ว่า พี่ในกลุ่ม Burgman บอกว่าเปลี่ยนทีนึงแล้วเนี่ยก็ขี่ได้ประมาณสัก 5-6 หมื่นโลนะครับ ซึ่งผมก็โอเคนะครับ ก็รับได้นะฮะ โอเค ถัดไปข้อที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของ ความใหญ่ของเบาะเก็บของที่เก็บของใต้เบาะนะครับ แล้วก็เก๊ะอะไรต่างๆที่ ผมมองว่ามันสะดวกสบายนะครับ มันเป็น scooter แนว touring มันอาจจะรูปทรงไม่เท่ แต่ว่ามันนั่งสบายเก็บของง่ายเก็บของได้เยอะ แค่นี้ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ผมละ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปอัดคลิปตอนขี่กลับมาจากชุมพรด้วยนะเพื่อนๆ ก็จะขี่รวดเดียวเลยนะครับ ชุมพรระยองประมาณ 700 โลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่า ความรู้สึก ให้ฟังนะครับ เพื่อนๆรอติดตามชมกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าวันพฤหัสนี้จะ ติดขัดอะไรหรือเปล่า คิดว่าคงไม่ติดนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมจะไป เอารถวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเพื่อนๆฝาก ติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะพาขี่เที่ยวด้วยเจ้า Burgman 650 ทั้งทริปทดลองวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ แล้วก็ปลายปีครับ ผมจะเอา Burgman ไปขึ้นเหนือนะครับ จากระยองผมจะขึ้นเหนือไปถึง ดอยหลวงเชียงดาว ดอยอ่างขาง ไปกับแฟน2คนนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะเทียบให้ฟังว่าการเดินทางไกลด้วย Big Scooter กับการเดินทางไกลด้วยบิ๊กไบค์ปกตินี่แหละ Tenere 700 หรือว่า GS อะไรต่างๆที่ผมเคยขี่เนี่ย feeling มันต่างกันมากแค่ไหน ความสบายมันต่างกันมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว รับรองเพื่อนๆกดติดตามไว้ได้เลย มีรีวิวให้อย่างละเอียดแน่นอน โอเค วันนี้ผมขอบคุณเพื่อนๆมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ พฤหัสศุกร์นี้แน่นอนเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ